ถ้าให้ checklist งานบ้านที่ไม่ชอบ แต่ต้องทำตลอดบอกเลยก็คือการรีดผ้า คือมันทั้งร้อนทั้งเมื่อยไหนจะต้องตั้งโต๊ะอีก รีดทีไรรู้สึกเหนื่อยทุกครั้งเลยค่ะ แต่ความคิดนั้นเปลี่ยนไปเลยตั้งแต่ได้เจอตัวนี้ นี่เลยเตารีดไอน้ำของ tefal รุ่น QT1811 รีดผ้าแบบใหม่ที่ชีวิตแม่บ้านขี้เกียจแบบนิวรอคอยมานานมาก เพราะเขาใช้งานง่าย คือเปิดปุ๊บเครื่องก็พร้อมรีดภายใน 70 วินาที ไม่ต้องรอร้อนนานเลย และสามารถปรับแรงดันน้ำได้ถึง 3 ระดับ สามารถรีดผ้าได้ทุกประเภทเลย โดยไม่ต้องปรับอุณหภูมิหรือกลัวผ้าไหม้เลยค่ะ มาพร้อมกับไฟ LED ที่สามารถส่องให้เห็นรอยยับได้อย่างชัดเจน และเนื้อผ้าที่ว่ารีดยากๆ เครื่องนี้เอาอยู่เลย เพราะเขามาพร้อมกับแรงดันไอน้ำถึง 6 บาร์ พลังไอน้ำสูงถึง 200 กรัมต่อนาที ช่วยประหยัดเวลาในการรีดผ้าไปเยอะมาก และที่นิวชอบมากๆ คือเขาออกแบบหัวเตารีดมาให้เข้าได้ทุกซอกทุกมุมเลย แถมไม่ต้องก้มๆเงยๆอีกต่อไป เพราะเตารีดเขาปรับได้หลายระดับ จะปรับยืนรีดหรือแขวนรีดก็ได้ปรับง่ายๆด้วยมือเดียว นิวบอกเลยว่าชีวิตง่ายขึ้นเยอะ ผ้าเรียบไวไม่เปลืองแรง แถมไม่ปวดหลัง จากงานบ้านที่ไม่ชอบที่สุดกลายเป็น moment รีดผ้าที่เพลินที่สุดไปแล้ว ใครสนใจนิวปักพิกัดไว้ที่ตะกร้าให้เรียบร้อยแล้วนะ รีบไปตามกันเลย